เรื่องเล่า ข่าวหน้าหนึ่ง ข่าวดีต้อนรับเปิดเทอม กระทรวงศึกษาธิการ ไฟเขียวยกเลิกบังคับแต่งชุดลูกเสือ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวภายหลังการประชุมผู้บริหารองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการว่า ในที่ประชุมทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้มีการรายงานว่า ขณะนี้ได้มีการเตรียมจัดทำประกาศยกเว้นเครื่องแบบ และการแต่งกายลูกเสือของสถานศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการภายในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งการดำเนินการเรื่องยกเว้นเครื่องแบบ และการแต่งกายลูกเสือของสถานศึกษา เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจ และสภาพอากาศในบริบทของแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้สำหรับชุดลูกเสือตามกฎกระทรวง จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ชุดประกอบด้วย ชุดพิธีการ ชุดฝึกและชุดลำลอง ซึ่งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนสอน โรงเรียนสามารถเป็นผู้กำหนดเครื่องแบบตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ได้เลย เช่นเมื่อมีการจัดกิจกรรมเรียนวิชาลูกเสือ ผู้เรียนสามารถแต่งกายเพียงชุดพละ หรือชุดนักเรียนที่เด็กนักเรียนมีอยู่แล้ว และใช้ผ้าพันคอลูกเสือกำหนดเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าเรียน หรือเข้าร่วมกิจกรรมแทนได้ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครอง จึงขอประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคน ในระหว่างรอกฎกระทรวงมีผลบังคับใช้ให้ทราบก่อนล่วงหน้า เพื่อจะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น ขอบคุณที่ติดตามข่าวบันเทิงกับเรา ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการกดติดตามช่องไว้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปกับข่าวที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับ